แบบนี้นะครับพี่ชายรับเงินกลับบ้านไป สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านใดมีเงินนะครับสามารถส่งมาขายได้นะครับพี่อาจจะได้รับเงินหลักหลายๆหมื่นนะครับกลับบ้านไปเหมือนกับพี่ชายท่านนี้นะครับอ่ะใครมีแบบนี้ที่บ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เงินต่างประเทศนะครับเหรียญรูปีนะครับนะแบบนี้ผมรับซื้อนะครับนะแล้วก็จะมี กรอบพระนะครับกรอบเงินเก่าโบราณแบบนี้นะครับนะงานพวกนี้เนี่ยจะเป็น เนื้อเงินนะครับเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆนะครับอย่างนี้ก็เป็นเศษเงินนะครับนี่เศษเงินนะครับนะครับพี่ชายเขา รับเหมานะครับรับเหมาตามบ้านนะครับแล้วก็เอามาส่งขายผมนะครับแบบนี้นะครับพี่ชายรับเงินกลับบ้านไป สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับใครมีนะครับลองส่งมาขายได้นะครับรับซื้อตามราคาณปัจจุบันนะครับซื้อตามเปอร์เซ็นต์ไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะครับ มาตรฐานร้านใหญ่ดีลจบไวได้เงินชัวร์